ที่พระอรหันต์หรือพระอริยเจ้าท่านรู้ ท่านก็เลย พูดแต่ปาก ใจไม่เป็นไปอย่างนั้น ถ้าเราจะเป็นลูกศิษย์ของท่าน เราก็ต้องหัดเป็นคนปากอย่างใจอย่างซะบ้าง คือเมื่อปากพูดว่าเงินของฉันบ้านของฉันทองของฉันอะไรอย่างนี้ ในใจอย่าไป ยึดมั่นอย่างนั้น อย่าไปสำคัญมั่นหมายอย่างนั้น คงมีสติสัมปชัญญะ รู้ว่ามันเป็นของธรรมชาติอยู่ตามเดิม เราเข้าไปเกี่ยวข้องนี่ก็ไม่ใช่เรา ก็คือร่างกายจิตใจที่เป็นของธรรมชาติอีกนั่นเอง เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติเช่นหาอาหารกินก็กินเข้าไปแล้วก็เจริญเติบโต แล้วก็กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในสิ่งในลักษณะที่ควรทำ อย่างนี้ถ้ารู้สึกตัวอยู่อย่างนี้ ก็จะไม่เป็นทุกข์มากมายเหมือนเดี๋ยวนี้ และบางทีก็จะแสวงหาแต่เท่าที่จำเป็นเท่าที่สมควรไม่ละโลภโมภมาก เหมือนคนเดี๋ยวนี้ซึ่งกลายเป็นเปรตไปหมดแล้ว เพราะว่ามีความอยากมากมายหลายร้อยหลายพันเท่าหลายหมื่นเท่าหลายแสนเท่าของความจำเป็น มันก็หาไม่ทันมันก็หิวเรื่อยมันก็กระหายเรื่อย นี่คือลักษณะของความเป็นเปรตที่เห็นอยู่ ทั่วๆไปในโลกนี้เป็นโลกของเปรต ไปอย่างแท้จริง มันก็หาสาวกของพระอริยเจ้ายากขึ้นทุกที ถ้าเราจะกู้สถานการณ์อันนี้ไว้ให้ได้ ก็จงทำจิตใจ ให้เป็นไปตามร่องรอย ของพระพุทธเจ้าหรือของพระพุทธศาสนา คือไม่ยึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ด้วยความโลภหรือด้วยกิเลส ถ้าต้องกระทำก็กระทำไปด้วยสติปัญญา แล้วก็กระทำแต่พอสมควร ข้อนี้ไม่ใช่สอนให้หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้า เราจะสะสมบ้างก็ได้แต่ในลักษณะที่พอสมควร แก่การที่ว่ามนุษย์คนหนึ่งควรจะสะสมไว้สักเท่าไร อย่าให้มันมากมายไม่มีขอบเขต จน ผู้อื่นเดือดร้อนจนคนมีสติปัญญาน้อยเดือดร้อน จนเกิดลัทธิไม่พึงปรารถนาเช่นลัทธิคอมมิวนิสต์ขึ้นมาในโลกนี้เป็นต้น นั่นแหละคือลัทธิของพวกเปรตได้ก่อขึ้น คือพวกที่ละโมบโลภลาภยิ่งกว่าร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่า ดูดดึงเอาประโยชน์ในที่ทั่วๆไปมาเป็นของตัวด้วย ความฉลาดที่เรียกว่าเฉโกไม่ใช่ปัญญาไม่ใช่วิชา เรียกว่าเฉโกในคำภาษาบาลีแปลว่าปัญญา ชนิดที่จะเอาเปรียบผู้อื่น ในที่สุดก็เกิดความปั่นป่วนกันขึ้นมาทั้งโลก เพราะว่าเป็นโลกของบุคคลผู้ยึดมั่นถือมั่นไปเสียหมดแล้ว เป็นความทุกข์ตั้งแต่ต้น จนปลายนี้เรียกว่า ไม่มีวิชา ไม่มีปัญญาที่เป็นของพระอริยเจ้า ถ้า จะให้มีปัญญาของพระอริยเจ้าก็ต้องรู้ สิ่ง ที่เป็นความจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ สิ่งที่เรียกว่าธรรมชาตินั่นเอง ไม่มีอะไร ที่ควรจะยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวตนหรือเป็นของของตน แต่ก็ยังมีคน ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนว่าของตนอยู่เรื่อยไป แม้พวกพุทธบริษัทบางพวก ก็ยกหูชูหาง อยู่ในที่ทั่วๆไป ว่าพระพุทธเจ้าของฉัน ว่าพุทธศาสนาของฉันดีกว่าศาสนาของคนอื่น คนพวกนี้ไม่ใช่พูดปากอย่างใจอย่าง พูดกับปากกับใจตรงกันทีเดียวพูดด้วยกิเลส ว่าพระพุทธเจ้าของฉันว่าศาสนาของฉัน ศาสนาของฉันดีกว่าศาสนาของคนอื่นอย่างนี้เป็นต้น เห็นได้ชัดที่ว่ามีความยึดมั่นถือมั่น ว่ามีศาสนาของเรามีศาสนาของเขามีศาสนาของคนอื่น เกิดความรู้สึกเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ศาสนาอิสลามมากมายหลายศาสนาแล้วก็มองดูกันด้วยสายตาที่เป็นศัตรูกัน คิดนึกถึงกันด้วยจิตใจที่เป็นศัตรูกัน อย่างนี้แล้วจะเรียกว่าพุทธบริษัทได้อย่างไร เพราะไม่ประกอบไปด้วยปัญญาของพระพุทธเจ้าเสียเลย ดังนั้นควรจะพิจารณาดูถึงสิ่งที่เรียกว่าศาสนากันเสียบ้างเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันสำคัญของศาสนา และเราก็เรียกว่าวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงสิ่งที่เรียกว่าหัวใจของศาสนา เราควรจะพิจารณากันดูว่าสิ่งที่เรียกว่าศาสนานั้นเป็นอย่างไร และเป็นพุทธศาสนาของเราพวกเดียวเท่านั้นหรือไม่ อยากจะขอร้องให้ ตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่ต้นว่าเรามีความรู้สึกว่าพุทธศาสนาของเรา ศาสนาของเราถูกต้องศาสนาของคนอื่นผิด ศาสนาของเราเท่านั้น ที่ดี ที่ควรแก่การที่จะมีอยู่ในโลกอย่างนี้เป็นต้น ถ้าใครมีความคิดอย่างนี้ก็แปลว่า คนนั้นยังรู้จักเปลือกของศาสนา เท่านั้นเอง ไม่รู้จักเนื้อแท้ของศาสนา เพราะว่าศาสนาสอน เรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าศาสนาไหน เพียงแต่ว่าไม่สอนมากเท่ากันเท่านั้นเองแต่ว่าสอนไปแนวเดียวกันคือไม่ยึดมั่นถือมั่น ในทางที่จะเป็นตัวตนหรือของตนหรือเห็นแก่ตน ศาสนาคริสเตียนก็มีสอนมากเรื่องความไม่ยึดอะไรไว้เป็นตัวตนหรือเป็นของตนไม่ให้เห็นแก่ตนให้เห็นแก่ผู้อื่นยิ่งกว่าตน และอะไรอะไรก็ให้ยกไปเป็นของพระเจ้าเสียหมดไม่มีของตนเหลืออยู่เลย อย่างนี้ก็คือไม่ยึดมั่นตัวตนหรือของตนเหมือนกันแต่เขาพูดอธิบายอีกวิธีหนึ่งเท่านั้น แม้ศาสนาอิสลาม ถ้าดูถึงเนื้อแท้ของศาสนา ก็มุ่งหมายที่จะให้คนรักใคร่กันไม่เอาเปรียบกัน แต่ใช้วิธีการที่รุนแรง ที่จะบีบบังคับให้เป็นเช่นนั้น คนก็ไปเพ่งเล็งกันตรงที่วิธีการรุนแรง ก็เลยเห็นเป็นของโหดร้ายทารุณไป เราจะต้องเห็นอกเห็นใจ ว่าในสถานที่แห่งหนึ่งในสมัยหนึ่งยุคหนึ่งนั้น คนบางคนต้องใช้วิธีการที่รุนแรงเขาจึงจะเกิดการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงได้ พระศาสดาองค์นั้นย่อมรู้ดีจึงได้ใช้วิธีการนั้น วิธีการรุนแรงนั้นก็เพื่อจะบังคับให้คนไม่เห็นแก่ตน ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างนี้เป็นต้น ท่านลองคิดดูว่า ศาสนาอิสลามบัญญัติไว้ เพียงแต่ยอมให้ยืมเงิน ไม่ให้มีการกู้เงินเอาดอกเบี้ยเป็นอันขาด ศาสนาอื่นๆอยู่ใน ลักษณะที่ว่าให้กู้เงินในลักษณะที่ขูดรีดเอาดอกเบี้ยแพงๆ แล้วศาสนาไหนจะดีกว่ากัน หรือการที่ศาสนาอิสลาม ไม่ให้สร้างรูปปฏิมาขึ้นมายึดมั่นถือมั่นเป็นองค์พระศาสดา เช่นเดียวกับพุทธศาสนาในตอนแรกๆก็ไม่มี รูปปฏิมาสำหรับยึดมั่นถือมั่น แต่เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่แต่ศาสนานี้ที่ไม่ให้สร้างรูปปฏิมาขึ้นมายึดมั่นถือมั่น เราควรจะมองกันในแง่นี้บ้างจึงจะเห็นว่าศาสนาทุกศาสนานั้นก็มีความหวังมีความตั้งใจมีเจตนาที่จะสอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น แม้ที่สุดแต่ศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดู เราอย่าไปเอาเปลือกไปเอากระพี้หรือเอาไอ้ส่วนที่มันเป็นเนื้องอกเนื้อร้าย พอกพูนออกไป เอาเนื้อแท้แล้วก็เป็นศาสนาที่สอนให้สละทุกสิ่งแก่พระเป็นเจ้าเหมือนกัน ให้เชื่อฟังพระเป็นเจ้าอย่ามีอะไรเป็นตัวตนหรือเป็นของตน ถ้าจะมีตัวตนเป็นของตนให้เอาธรรมะเป็นตัวตน อย่าเอาเนื้อหนังร่างกายจิตใจนี้เป็นตัวตน ก็เป็นการบรรเทาความเห็นแก่ตนได้